เป็นเอาเอาเนาะพี่น้อง วันฝนสิตกอีกแล้วบ่มื้อนี้ สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้สาวแหล่พาพี่น้องมาหาเห็ดก่อนจ้ะพี่น้องเพราะว่าอ่ามีลูกค้าสั่งเห็ด มันปูเหลืองหรือว่า Kantareller sopp เนาะ Kantareller sopp ภาษา norsk เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสั่งอ่าโลเคิงเนาะสาวแหล่ก็เลยมาหาก่อนในช่วงยามมื้อเช้าสองโมงเช้า ที่พ่อน้องเอลิน่า เพิ่นท่านได้เตรียมตัวเตรียมนี้ยังท่านได้กินข้าวเนาะแต่ว่าสาวแหล่น่ะผัดข้าวให้ลูกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ อ่าถ้าพี่เนยตื่นเนาะพี่น้องแล้วค่อยสิพากันมาเบิดทั้งครอบครัวพากันเข้าป่าจ้ะแต่ตอนนี้สาวแหล่บ่อยากเสียเวลาถ่าเนาะ สาวแหล่ก็เลยมาหาเห็ดมันปูเหลืองก่อนจ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวหันกล้องขึ้น นี่จ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยว่าอ่าสิมาหาก่อนเพราะว่าลูกค้าเพิ่นบอกว่าวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์เพิ่นสิมาเอา เขาก็เลยมาเอาเงินที บ่ต้องเสียเวลาถ่า พ่อน้องเอลิน่ากับ ลูกๆเนาะพี่น้อง ป้าก็บ่ได้อยู่ไกลบ้านหรอกจ้ะ พี่น้องพุ่นน่ะ ขันใจสาวแหล่ถ่า พ่อน้องเอลิน่า คือจังสิ บ่ทันกินดอกพี่น้องเพราะว่าคน ฝรั่งเนาะเพิ่นสิบ่คือเฮาเพิ่นก็ต้องใช้เวลาในการ กินข้าวเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ สาวแหล่ก็เลยมาก่อนโอ้ดอกน้อยหลาย เบี้ยน้อยเขากำลังขึ้นฝนตก ฝนเริ่มตกดีแล้วจ้ะพี่น้องเขาก็เลยขึ้นดี มือเคลียร์ไปถือเขาเอาว่าสิบ่เอาแล้วดอกหน่อยเอานะ ดอกบ่งาม ป่านี่ก็บ่เป็นป่าอื่นเด้อจ้ะเป็นป่าที่สาวแหลมมาเก็บ เอ่อ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เขาดอกน้อยๆเนาะตั้งแต่คลิปแรกของปีนี้จ้ะ ป่าเดียวกันเพราะว่าสาวแหล่เก็บซุ่มใหญ่ไปซุ่มน้อยๆเขาก็จงไว้จังซี่นะ อยู่ใต้หมวด เอฟ ซี บางท่านเป็นว่าโอ้ดอกยังน้อยยังเก็บคือเปล่าเก็บแต่สาวแหล่คือบ่จงไว้จักหน่อย สาวแหล่อยากจงอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน ดอกน้อยคือว่าน่ะเนาะแต่ว่า เขาจงบ่ได้จ้ะพี่น้อง เขาจงบ่ได้คันดอกซ้ำเนี่ย เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เก็บเอาคือกันจ้ะ สาวแหล่ก็เลยบ่จง แต่ว่าคันดอกน้อยหลายเราก็บ่เอาเนาะ อืมจั่งซี้ เอาไว้ก่อน อยากให้มีนาเก็บเห็ดเก็บหมากไม้แบบนี้ตลอดปีเนาะพี่น้อง คือจั่งสิคัก โลละสอง สองร้อยห้าสิบคนพุ่นเด้อพี่น้อง สองร้อยห้าสิบคนตีเป็นเงินบ้านเฮากะเจ็ดแปดร้อยเนาะเพราะว่าอัตราเงินมีขึ้นมีลงจ้ะ อัตราเงินมีขึ้นมีลง นี่ดอก ขาก็แบบตัดขาเอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้องถ้าไปตัดขายทั้งรถเวลาเฮาไปเก็บหมากใหม่ ในช่วงที่รถแล่นเนาะเฮาไป นั่งตัดขาอยู่หน้ารถ อยู่เทิงรถ โอ้หญ้าก็ได้ แล้วก็เช้าแล้วก็ได้ถามโอ้ได้ถามลูกค้าอยู่เนาะพี่น้องว่า อ่า ใส่เห็ดประมาณส่ำนี้เพิ่นยังสิเอาบ่ เพิ่นว่าเอาคือเก่าว่าซั่น เช้าแล้วก็เลยมาเก็บ แต่ว่าอย่าให้มันน้อยเกินไปเนี่ยใส่ส่ำนี้เพิ่นเอาอยู่จ้ะ แบบนี้มันน้อยโพดเฮาก็ไว้ก่อน แต่ว่า เขาก็สิ ได้ซ่าเนาะพี่น้องส่วนสิ ฮอดโลหนึ่งเพราะว่าเขาดอกน้อยเนาะ อืมขา เบี้ยได้น้อยขึ้นไม่ก็หลายพุ่นนะ ขาวๆนี่แม่นเบิดพี่น้อง แล้ว มี เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์บาง บางอันเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าสาวแหล่เก็บเห็ดบ่ม่วนมันมัน บ่คือ เอ่อช่องอื่นๆที่เพิ่นเก็บเห็ดว่าซั่น เห็ดก็บ่หลายทั้งดอกน้อยยังอยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ว่าซั่น คือ สาวแหล่ก็บ่ได้ว่าหยังดอกว่ามันอีหลีอะจ้ะพี่น้องเพราะว่า หม้องที่สาวแหล่อยู่นะ เขาบ่ค่อยมีเห็ดมันปูเหลืองคันเฮาบ่ ฮู้จักหม้องอีหลี ตั้งแต่ปีกายปีก่อนเนี่ยคันเฮาบ่ฮู้จักหม้องอีหลีเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ปีกายปีก่อนหรือทุกปีที่เฮาเก็บนะเฮาก็สิบ่รู้เพราะว่ามันหายาก มันบ่หลายคือจัง ทาง สวีเดนเนาะพี่น้องหรือว่าทางเอ่อ บ้านน้องตีเนาะทางนั้นเห็ดเหลืองจะหลาย ทางสาวแหล่นี่มัน บ่ค่อยหลายจ้ะ ดอกน้อยจั่งซี้เฮาเก็บไป ได้เลยคันเฮา สาถ่ายเขาใหญ่คือ บ่มีให้เก็บจ้ะพี่น้อง ที่ว่าบ่มีให้เก็บบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง <laughs> เก็บบ่ทันเพิ่นดอก คันสิถ่ายเห็ดดอกใหญ่ เป็นเอาเอาเนาะพี่น้อง เพิ่นฝนสิตกอีกแล้วบ่มื้อนี้ ขึ้นบ่ได้เดี๋ยวสิซอยเอาขึ้น ได้ดอกน้อยคักดอกบ่งามสาวแรกก็สิเอาเก็บไว้ถ้าผัดใส่ไข่ ให้ลูกกิน ให้เจ้าของกินน้ำ เนาะพี่น้อง ดอกนี้งามแท้ คำว่าสังเกตอีหลีเนี่ยบ่เห็นนะพี่น้องนี่ใต้ หญ้าจังซี้ สามารถย่างเหยียบได้เลย แต่ว่าเนี่ย พี่พี่วันเนาะ เพิ่นก็ทักหาสาวแหล่อยู่ว่าไปเก็บ นำเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ดีดีพี่น้องเพิ่นทักมาบอกสาวแหล่ทุกปีแหละ ทางพุ่นเฮ็ดหลายเนาะ บ่แม่นว่าสาวแหล่เว้าอวยเพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นดีอีหลี ตาม ที่สาวแหล่ติดตามแล้วเคยคุยกับเพิ่นดอกว่า สาวแหล่ก็อยากไปเก็บนำเพิ่นอยู่แต่ว่ามันไกล เนาะพี่น้อง ไกลแล้วลูกน้อยนำ โอ้ยย่างพี่น้องไปใต้ใบไม้ ย่านเหยียบ โอ้ลมพัดแบบนี้เย็นดีไปแต่นายพี่น้อง สิได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เวลาออกจากป่าเห็ด เดี๋ยวไปเก็บหมากไม้แล้ว เพราะว่าตอนนี้สิบโมงเช้าแล้วจ้ะ ใจก็อยากหาเห็ดต่อจ้ะพี่น้องแต่ว่า บ่ได้เนาะ ยามมื้อเช้าจังซี้ คันพ่อน้องเอลิน่า เฮ็ดภารกิจ ส่วนตัวท่านได้แล้วจังซี้เฮาค่อยมาเก็บถาเพิ่นตอนนี้สาวแหล่ก็สิออกจากป่าแล้วจ้ะพี่น้อง ตัดแข้งตัดขาแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณ โล เกือบอ่า เกือบโลแล้วไปแต่ว่าหนักอยู่เด้อพี่น้องตัดขาออกแล้วเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิป หน้าในป่าผลไม้ป่านะคะสาวแหล่สิออกจากป่าเลยสวัสดีค่ะ